มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำลอยหัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้า อุ๊ยอุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูโมอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย มดตัวน้อยค่ะ มดมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน บางสายพันธุ์มีขนาดตัวใหญ่ บางสายพันธุ์มีขนาดตัวเล็ก สีของมดก็แตกต่างกันตามสายพันธุ์ เช่นมดดำ ตัวก็จะเป็นสีดำ มดแดง ตัวก็จะเป็นสีแดง มดตะนอย ตัวของมดจะมีทั้งสีดำและสีแดงค่ะ แต่มดนะคะจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันค่ะเด็กๆ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าส่วนประกอบอะไรนะที่มีเหมือนกัน ส่วนหัวและส่วนลำตัวนั่นเองค่ะ ส่วนหัวของมดนะคะ จะมีดวงตาสองข้างค่ะ ทำให้มดมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ บนหัวของมดนะคะ ก็จะมีหนวดสองเส้นค่ะ ใช้ในการสื่อสารและหาอาหารค่ะเด็กๆ แล้วก็มีปากนะคะ ปากของมดแหลมคมค่ะ ใช้กินอาหารและป้องกันตัวเองจากอันตรายค่ะ เวลาเด็กๆไปจับรังมด มดจึงกัดเด็กๆค่ะ ต้องระวังนะคะ อย่าเข้าใกล้รังมดนะคะ ส่วนลำตัวของมดนะคะ ก็มีขาค่ะเด็กๆ เด็กๆลองนับขามดดูสิคะ ว่ามีกี่ขา ใช่แล้วค่ะ มดนะคะมีขาหกขาค่ะ มดจึงสามารถเดินได้รวดเร็วค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เรามาดูที่อยู่อาศัยของมดกันค่ะเด็กๆ มดชอบสร้างรังอยู่ใกล้แหล่งอาหาร สถานที่สร้างรังของมดนะคะ ก็จะแตกต่างกัน แล้วแต่สายพันธุ์ของมดค่ะ มดบางสายพันธุ์ก็ชอบสร้างรังอยู่บนต้นไม้ ใช้ใบไม้นะคะ สร้างเป็นรังค่ะ บางสายพันธุ์ก็ชอบสร้างรังอยู่ในพื้นดินค่ะ และบางสายพันธุ์นะคะ ก็ชอบสร้างรังอยู่ในโพรงต้นไม้ค่ะเด็กๆ ภายในรังของมดนะคะ ก็จะมีมดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูเพนอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วย มดตัวน้อยค่ะ ของครูเพนนะคะ ก็มีอยู่สามหัวข้อเหมือนเดิมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ หัวข้อแรก อาหารของมดค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ามดกินอะไรเป็นอาหาร อาหารของมดก็คือ เศษอาหาร ผลไม้สุก ขนมหวาน น้ำตาล หรือซากสัตว์ค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นวงจรชีวิตของมดนะคะ มดนางพญาจะออกไข่นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นตัวอ่อน จากนั้นก็จะกลายเป็นตัวดักแด้ ไม่กี่วันก็จะกลายเป็นมดตัวเต็มวัยค่ะ ประโยชน์ของมดค่ะเด็กๆ มดมีประโยชน์นะคะ มดช่วยปรับปรุงดิน ช่วยกำจัดศัตรูพืช และมดนะคะยังสามารถบอกเหตุการณ์ได้ด้วย เมื่อเด็กๆเจอมดกำลังขนไข่นะคะ เด็กๆก็จะทราบว่าฝนกำลังจะตกลงมาแล้วค่ะ และไข่มดก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เช่น ไข่มดแดง อ้าวแพงนะคะเด็กๆ ไข่มดแดง เราเอาไปทำเป็นยำไข่มดแดงค่ะ ต่อไปโทษของมดนะคะ มดมีประโยชน์และก็มีโทษค่ะ เมื่อเด็กๆไปเจอมดอย่าเข้าใกล้มันนะคะ เพราะมันจะกัดเอาได้ค่ะ เช่นมดคันร้อน จะทำให้ปวดแสบปวดร้อน บางคนแพ้จะต้องไปหาคุณหมอเลยนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆ เมื่อเจอมดก็อย่าไปตี หรือว่าอย่าไปเหยียบมันนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ครูเพนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ